สวัสดีทุกท่านนะครับ ทุกท่านครับ คลิปนี้ผมจะมาแจ้งเตือนภัยนะครับ หลายๆท่านนะครับ คงจะได้เห็นข่าวนะครับ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ มีมิจฉาชีพที่สามารถที่จะดูดเงินออกจากบัญชีของผู้เสียหายนะครับ จนหมดตัวเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับกำลังกลายเป็นภัยใกล้ตัวนะครับ ที่กำลังแพร่หลายแล้วก็แพร่ระบาดนะครับ มีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะครับ ฉะนั้นแล้ว เพื่อที่เราจะได้ห่างไกลนะครับ หรือไม่ถูกมิจฉาชีพหลอกนะครับ วันนี้ผมมี สี่ ข้อนะครับที่เราเนี่ยควรที่จะเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการให้ข้อมูลนะครับ ซึ่งมีอยู่ สาม เรื่องครับ เป็นข้อมูลที่เราห้ามให้คนอื่นเป็นอันขาด และมีอยู่หนึ่งอย่างที่เราห้ามทำเป็นอันขาด ไม่ว่าคนที่เขา มาบอกให้เราทำหรือให้ข้อมูลนั้น เขาจะอ้างว่าเขาเป็นใครก็ตามนะครับ ห้ามทำแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาด สิ่งเหล่านั้นมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่เรื่องของข้อมูลก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า ถ้าหากว่ามีใครมาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่อะไรก็ตาม ขอแจ้งเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับ ไม่มีอำนาจที่จะขอทราบสิ่งเหล่านี้จากเรา ฉะนั้นไม่ต้องกลัว ถ้าเราไม่รู้จักคนแปลกหน้าคนนั้น เราห้ามให้ข้อมูลนี้กับคนนั้นเป็นอันขาดเลยนะครับ ยกเว้นว่าเราไปติดต่อนะครับ งานต่างๆที่สถานที่ราชการ อันนั้นเราถึงจะไว้ใจได้ แต่ถ้าหากว่าอยู่ๆมีใครติดต่อเข้ามาทางโทรศัพท์ก็ตามหรือทางช่องทางอื่นๆก็ตาม แล้วบอกว่าขอข้อมูลนะครับเหล่านี้จากเรานะครับ แล้วอ้างว่าจะเอาไปทำอะไรก็ตาม อย่าให้เป็นอันขาดนะครับ สามอย่างนั้นนะครับที่เราห้ามให้นั้นมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ คือข้อมูลเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ที่อยู่บนหน้าบัตรประชาชน เราไม่ต้องให้ใครเลยนะครับ ไม่ว่าเขาจะอ้างว่าเขาเป็นใครและเอาไปทำอะไรก็ตาม ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะมาสอบถามมาล่วงรู้เลขประชาชน สิบสาม หลักของเรา จนกว่าเมื่อใดก็ตามเราไปติดต่อนะครับ งานราชการหรืองานอื่นๆ ธุรกรรมอะไรก็ตามด้วยตัวเอง อันนั้นเราถึงให้เขา แต่ถ้าอยู่ๆมีคนโทรมาถาม หรือติดต่อมาสอบถามขอเลขประชาชน สิบสาม หลักจากเรา เราห้ามให้เป็นเด็ดขาดเลยนะครับ นี่คือข้อมูลที่หนึ่งนะครับ ข้อมูลที่สองสำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ก็คือเลขที่อยู่ด้านหลังบัตรประชาชนครับ ทุกท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ เลขที่อยู่หลังบัตรประชาชนมันสำคัญพอๆกันกับเลขที่อยู่หน้าบัตรประชาชนเลยนะครับ เพราะว่าเลขที่อยู่หลังบัตรประชาชนนั้น มันเสมือนหนึ่งนะครับ เป็นเลขประจำตัวของเราเช่นเดียวกัน ฉะนั้นถ้าหากว่ามีใครสักคนหนึ่งนะครับ รู้ทั้งเลขหน้าบัตรแล้วก็เลขหลังบัตรของเราเนี่ยนะครับ เขาสามารถที่จะเอาไปทำธุรกรรมอะไรก็ได้ด้วยนะครับ ฉะนั้นอย่าให้ทั้งเลขหน้าบัตรแล้วก็เลขหลังบัตรประชาชนเป็นเด็ดขาดเลยนะครับ นี่คือข้อมูลข้อที่สองแล้วนะครับ ข้อมูลข้อที่สามครับ เลขบัญชีธนาคาร อันนี้เราก็ไม่ต้องให้ใครครับ ยกเว้นว่าเราจะมีการให้ใครจะโอนเงินให้เรานะครับ หรือเราไปติดต่อนะครับ เพื่อที่จะโอนเงิน ถ้าหากว่าเราอยู่ๆเราจะโอนเงินเองเนี่ย โอเค เราบอกเลขบัญชีธนาคารได้ แต่ถ้าอยู่ๆมีใครโทรมาสอบถามเลขบัญชีธนาคารเรานะครับ โดยเฉพาะมันจะเสี่ยงมากถ้าหากว่าเขาสอบถามทั้งเลขประชาชนนะครับ ทั้งเลขหน้าบัตรหลังบัตร แล้วมาถามเลขบัญชีธนาคารด้วย อันนี้ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ ห้ามให้เลขบัญชีธนาคารเป็นอันขาดเลยนะครับ นี่คือ สาม ข้อมูลนะครับที่เราห้ามให้คนอื่นเป็นเด็ดขาด สรุปอีกครั้งหนึ่ง สาม ข้อมูลมีอะไรบ้าง หนึ่ง เลขบัตรประชาชน สอง เลขหลังบัตรประชาชน แล้วก็ สาม เลขบัญชีธนาคาร เพราะว่า สาม เลขนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีใครได้ไปจากเราแล้ว เขาสามารถไปเอาเงินออกจากบัญชีเราได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ จะขาดไม่ได้เลยก็คือสิ่งสุดท้ายที่เราห้ามทำเป็นเด็ดขาด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเรามักจะพลาดกันตรงนี้ นอกเหนือจากข้อมูลที่เราเผลอให้เข้าไปแล้ว หรือถูกหลอกที่จะให้ข้อมูลไปแล้วนะครับ มีอยู่หนึ่งสิ่งครับ ที่เราทำด้วยตัวเองนะครับ เนื่องจากว่าเราไปเชื่อเขา ก็คือห้ามกดลิงก์ที่ส่งมาในข้อความในมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความมือถือ หรือทางการพิมพ์ข้อความคุยผ่านโปรแกรม ไลน์ หรือการแชทคุยใน Facebook ไม่ว่าจะเป็นคุยทางไหนก็ตามนะครับ ห้ามไปกดลิงก์อะไรที่มีคนส่งมาให้เป็นอันขาด โดยเฉพาะคนคนนั้นนะครับที่ต้องการข้อมูลของเราด้วย และยังให้เราเข้าไปกดลิงก์ในมือถือด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางข้อความทาง ไลน์ หรือทาง Facebook หรือทางโปรแกรมอะไรต่างๆที่มีการส่งมาให้เรากดห้ามกดเป็นอันขาดเลยครับ มันไม่มีหรอกครับ การที่อยู่ๆนะครับ จะมาบอกว่าขอข้อมูลเราแล้วให้เรากดลิงก์ นี่คือวิธีการที่มิจฉาชีพเขาใช้ในการเข้าถึงบัญชีเงินฝากเรา และท้ายที่สุดนะครับ กว่าเราจะรู้ตัวเงินก็หมดบัญชีแล้ว ฉะนั้นวันนี้ก็ขอฝากแจ้งทุกๆท่านนะครับ ให้เข้าใจตรงกันว่าเราห้ามให้สามข้อมูลและห้ามทำหนึ่งอย่างนี้นะครับ ฝากขอให้ทุกท่านนะครับแจ้งคนที่รู้จักนะครับ ญาตินะครับ คนในครอบครัวให้ได้ดูคลิปนี้นะครับ ว่าถ้าหากว่าท่านรู้สิ่งเหล่านี้แล้ว ท่านก็จะห่างไกลจากมิจฉาชีพไม่ถูกหลอกจนเงินหมดบัญชีนั่นเอง สรุปอีกครั้งนึงครับ ข้อมูลที่ห้ามให้นะครับ เลขประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน แล้วก็เลขบัญชี และสิ่งที่ห้ามทำครับ ห้ามไปกดลิงก์อะไรที่ใครแปลกหน้าส่งมาให้เป็นอันขาด ไม่ว่าลิงก์นั้นจะส่งมาทางข้อความ ส่งมาทาง ไลน์ แล้วก็ส่งมาทาง Facebook แชทนั่นเองนะครับ และนี่คือสิ่งที่อยากจะนำมาแจ้งให้ทุกท่าน แล้วก็ฝากทุกท่านแชร์ต่อด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ